อ๋อ นางแดดบ่
บ่เย็น ห้องแอร์เลย
<laughs> เย็นบ่
อ๋อ
น้อย เป็นจังเด้อ แดดบ่
แดด
ไปเฮ็ดเวียกคันบ่คันแดดก็เป็นมัน ฮัลโหล ทุกคนแดมกองซี ละบึงกันนะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราสิพาทุกคนมาทำงานคือเก่านะดูที่คนทางข้างหน้าบูดทุกคนเลย
บ่เจียนแน่นอน
เราสิพาทุกคนมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าเราสิมาเบิ่งเขา
บ่เคยแบบ
คนกล้วยไปที่โรงงานแล้วก็สิพาทุกคนมาแท็กกล้วยคือเก่าค่ะเวียกงานประจำของเรานะคะทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนไปดู
เจ๊ละยาก หมดเลยเห็นโอ้ยบ่ตัวเนาะ
เขา อ่า เอากล้วยไปโรงงานนะทุกคนไปดูนำกันเลยจ้าบ๊ายบายอ่างเลย <laughs> น่าเสียดายจังอันนี้มันเป็นแบบนี้
บ้านนี้ละหมอดูตอบา
กวน
มาทองดียงนะฮะ
โอเค
บาโท
เออ อันนี้มันเปื้อนแห้งแหละเข้าโรงงานไม่ได้ โอ้ความมันร้อน
วิเต้นดังมักจองมันบ้าง ลงเตาแซนมาล้านบ่
ไม่มีไม่มีไม่มีที่ไป ร้อนมาก จากเท่าไรองศาเฮาบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าตอนนี้คืออากาศมันร้อนจ้า มันสิไหม้หัวข้อยแล้วตอนนี้ ร้อนเวอร์ นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือเขาเอากล้วยไปที่โรงงานนะคะ เขาซิขี่สลิงไปเลยคือว่าเขาตัดกล้วยบักหลายๆเลยทุกคนสอง สี่ หก แปด เก้า สิบประมาณอยู่เทื่อหนึ่งเขาเอาไปประมาณ เจ็ด แปด สิบเลยนะทุกคนความมันหลายเบิ่งไหมอุ้ยกล้วยก็ได้ความมันหลายเขาก็คอยขี่ไปได้เขาบ่ให้กล้วยมันตกเสียหายหยังประมาณนี้นะ เฮาก็มายืนเบิ่งเขาเอากล้วยไปที่โรงงานนะคะทุกคนเบิ่งสิ ความมันหลายเนาะกล้วยเนาะช่วงนี้กล้วยมันหลายแห้งทุกคนซึ่งแบบเฮาเป็นผู้แทกล้วยก็แบบอู้เมื่อยขนาดนะช่วงนี้ความมันแดดอีกอากาศก็ร้อนแล้วก็ กล้วยก็เยอะหั้นนะ <laughs> อากาศร้อนกล้วยก็เยอะว่าซั่นเวลาเฮาแทกกล้วยก็จนสิเป็นวินแหละเขาแบกกล้วยก็ความมันมันเมื่อยนะทุกคนอันนี้คือกล้วยสุกอันนี้กล้วยคือกล้วยที่เฮาหมายแล้วเนาะหมายแล้วเขาก็สิดึงไปที่โรงงานเลยเบิ่งติค่ะทุกคนกล้วยก็คือเขาบ่ให้มันขาดสายเลยนะโรงงานครัวมันหลายวันนี้ก็สิมารีวิว อ่าการขนกล้วยไปที่โรงงานแล้วก็ไปเบิ่งการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ที่โรงงานนำเด้อจ้าทุกคนตอนนี้ทีมงานเฮา สี่ห้า คนก็สิพากันไปแทกกล้วยคือเก่าจ้านี่ก็คือทีมงานของคนเราแล้วก็มีม้าตัวหนึ่งจักมันมาเฮ็ดหยังอันนี้ก็ได้ม้าอันนี้ก็ม้าน้องหลาเองเด้อทุกคนมันมานำเนาะวันนี้มันมาเฮ็ดเวียกว่าซั่นมันคิดว่าจีนสิให้เงินให้มันตีสุดท้ายมันโดนถามราคา <laughs> ว่าสิขายเท่าไหร่ว่าซั่นเขาเขาสิซื้อมา <laughs> ตลกอีหลี เบิ่งแม่อันนี้คือกล้วยที่เขาสิดึงไปโรงงานความมันหลายอู้ยหลายขนาดคะเนเลยทุกคนเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณอยู่ประมาณเจ็ดโมงบ่ตอนนี้ทุกคนเขาก็ตัดความมันไวแล้วในว่ากล้วยมันหลายปาดบัดนี้เขาก็แล่นไวขนาดบอนทางโค้งเขาเฮ็ดช้าๆบัดทางซื่อเลยวิววิววิวรถความมันหลายนะทุกคนเบิ่งตีเดี๋ยวไปเบิ่งกันเอากล้วยไปโรงงาน นี่อันนี้คือกล้วยที่เขาสิเอาไปโรงงาน แต่ว่าฮอดนี่นี่เขาเอาอีหยังใส่บ่ฮู้นะ ความมันหลายเนาะทุกคนกล้วยนี่ก็ได้
ได้จักเครือมื้อนี้
ได้ห้าสิบเที่ยวกันมือวะ
แม่นตอนเช้าได้เท่าใด
ทันแล้วจับไว้ทันหูอยู่
ตอนเช้าได้เท่าใด
ได้ตามได้ฟัง
น้อยเมื่อยบ่
ตาย
แม่
เฮ็ดเปียกหน่อย
จักโมงแหละออกแบก แบกจักโมงแหละตอนเพลน
เอ่อตันเพลนเลยสิบสองโมง
น้อยนางแดดบ่
บ่เย็น ห้องแอร์เลย
เดียว
<laughs> เย็นบ่
อ๋อ
น้อย เป็นจังเด้อ แดดบ่
แบก
ไปเฮ็ดเวียกคันบ่คันแดดก็ไปมานั่งอยู่ใน
เบิ่งเขาแก้กว่า
เบิ่งเขาแก่ก่อยก่อนเนาะ โอ้ ห้าสิบเกลือเบาๆ
ก็มาเขื่อ อันคือ
ห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบเนาะ
yes เฮาอยู่นี่เด้อ นี่สิบอกวิธีแทกกล้วยนี่
แพ็คนะ
แทกเบิ่งนาง ได้บ่
ได้
ได้แล้วบ่นาง
โอเคโอเค
<laughs> ไปน้อยจะเอาแถวใด
ช่วยเอาเท่านี้เลยเด้อ บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ น้อยจะอยู่แถวใดน้อย ไปแล้วไหม พอที่สัมภาษณ์เดี๋ยวนี้
นี่
อ่าให้ซะหน่อยเฮ็ดเวียกก่อนวันนี้
เกะนี่
ได้แล้วบ่น้อย
กลับอะไรบ่
มัดมัด สัมภาษณ์ซะหน่อยก่อน ซะหน่อยเมื่อยหลายเพิ่นว่า <laughs>
ขาด นั่งลงเลยวะล่ะ ไม่เยอะเลย นั่งลง นั่งลงอ่ะ นอนนอน
อ้างสู้ๆนะ
ไออัง
คุณหน่อยสวยสวยมาก
ไออัง
เอฟ ซี บอกว่าคุณหน่อยสวยมาก
ไออัง
ขอบใจเขาตี
บอกแดดโดน
เอาอีหลี
บอกเอง
เขาว่าเจ้างามน้อยๆเจ้าก็ขอบใจนะเขาตี
โอ้ย
ไว้
ขอบใจ
ขอบคุณเด้อ <laughs> จะขอบใจเขาแน่ว่าบ่แม่นไลฟ์สดเขาไปคอมคอมเมนต์คลิปพะบ่เอเอิ้นว่าสาวน้อยงามแท้ น้อย
ไปอันนี้ไปคลิปนี้
คอมเมนต์ติดตามอ่ามาเขาบอกว่าสาวน้อยงามแท้ขอบใจ เอฟ ซี นะเบิ่ง ขอบใจนะเบิ่ง
ขอบใจ
เอาเอามาจังน้อยแก เมื่อตอนอินเสนอวาวสาวน้อยเสร็จแล้วสะอังสะอังก็งามคือกันเด้อ อันนี้อันนี้สละยองเอง มันโคตรเด็ดเลย
อ๋อ จักเครืออะไรได้เนี่ย เออเสียบมัดอ่ะ
แนะนำแบบแบบไอ้ว่าเคยจ่าบาเคยตำหนักตาไปเอง
เออ ตึงโพด โอ้โอ้โอ้ไวขนาด โอ้ โอ้เสิร์ชเสิร์ชห้าฮานาเออทำมา
เธอแบบเธอดีกว่าแกนี่บ่เสียหายเองสองเธอแบบก่อนอะปะโกะจะดีดีมันสั่ง
นี่เจเจแบบ เออนี่เจเจ
มีมองรอบแบบดีดี
ไม่จ้าทำมาเลยค่ะ
อาจารย์ บ้านโลบ้านสุดแบบนี้สมมุติสุดเอเอบล็อกเหรอเอบล็อกหน้าตาเอบล็อกให้ดูตัดไอ้ขึ้นให้ตัวหาปะอาการอะไรตัวเอ็นว่าแบบ กวดเกิดไอ้ปะอาเซนว่าประสูนไอ้ฮะประมาณกิน
พอแล้ว อ้าวบัดนี้เราสิพาทุกคนมาเบิ่งการเฮ็ดเวียกในที่โรงงานนะคะ ทุกคนค่ะ การเฮ็ดเวียกโรงงานก็สิประมาณนี้เลยจ้า มีการติดแก๊สใส่โฟมแล้วก็ เอากล้วยใส่แก๊สแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ล้างกล้วย ตัดกล้วยเนาะ มีหลายๆแนวเลยทุกคน แล้วก็มีการติดน้ำหนักของกล้วยด้วยเด้อ การเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานก็สิเฮ็ดแบบนี้เลย แต่ว่าคนมื้อนี้ก็อาจสิบ่หลายปานใดเนาะ บางมื้อก็คนหลายหลายแต่ว่าอันนี้ขนาดเขาเฮ็ดสองสายแล้วเดะแต่ว่ายังบ่ทันหลายปานใดเนาะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้คนงานบ่ค่อยหลาย เพราะช่วงนี้กรรมกรบ่ค่อยมีเฮ็ดเวียกในล็อกก็คือทีมงานน้องลาเองก็ประมาณอยู่ สี่ห้าคนนี่แหละ แล้วก็เขาห่อกล้วยนำประมาณอยู่สิบคนยี่สิบคนนี่แหละ แล้วก็เฮ็ดเวียกอยู่โรงงานนำ คนก็สิหลายแหน่หน่อยหนึ่งว่าซั่น แต่ว่าอยู่โรงงานนี่คนก็สิหลายแหน่เพราะว่าตำแหน่งไผตำแหน่งมัน เขาเฮ็ดแต่ละตำแหน่งก็คือเขาต้องแบ่งกันเฮ็ดอิหยังประมาณนี้หั้นนะเฮ็ดให้โรงงานเงินก็หลายแล้วก็บ่แดดพร้อมอีก แต่ว่าเฮ็ดเวียกอยู่ในล็อกเงินน้อย แดดก็แดดอีก แต่ว่าสิเฮ็ดเวียกในโรงงานก็บ่ได้หั้นนะทุกคน เราสิพาทุกคนมารีวิวการขนกล้วยขึ้นรถนำเด้อทุกคน นี่เขาสิขายกล้วยออกแล้วทุกคน กล้วยความมันหลายเขาขายหลายขนาดเลย เฮากรรมกรทั่วไปก็ได้แต่แนมเบิ่งว่าซั่นแนมเบิ่งอยู่เด้อ นี่เมื่อยขนาดเลยคนงานที่เขาเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้พี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมารีวิวการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ที่สวนกล้วยสวนอ่าจีนคือเก่าพี่น้อง ไปเบิ่งเขาตัดกล้วย ไปเบิ่งเขาล้างกล้วย แล้วก็เบิ่งการแทกกอกแทกกล้วย แล้วก็พากันเบิ่งการเฮ็ดเวียกอยู่ที่โรงงอกโรงงานเนาะทุกคนเนาะก็สิประมาณนี้แหละการเฮ็ดเวียกอยู่ที่ประเทศลาวเฮาเนาะทุกคนเฮ็ดนำเวียดนำจีนนี่แหละ คนลาวเฮาบ่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ที่แบบใหญ่โตขนาดนี้อันเป็นของคนต่างชาตินี่แหละที่เขามาเฮ็ดอยู่นี่เนาะอ่าโอเควันนี้ก็โตซ้ำนี้ก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลย สวัสดีสบายดีจ้า บ๊ายบาย.